สำหรับในส่วนของเฟรมย่อยและก็ frame set ที่เราได้สร้างขึ้นมานั้น เราสามารถบันทึกได้นะครับ ในกรณีที่ยังไม่เคยมีการบันทึกก็คลิกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกที่ Save All นะครับ ก็จะเป็นการบันทึกในส่วนของเฟรมไปแล้วนะครับ ในที่นี้ผม cancel ไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมาดูกันว่าเรื่องของการปรับแต่งเฟรมนั้นทำได้อย่างไรกันบ้างนะครับ การปรับขนาดแล้วก็การปรับแต่งเฟรมนั้น เราสามารถที่จะคลิกที่บริเวณขอบของเฟรมแล้วก็ปรับขนาดได้เลยนะครับ ไปดูหน้าเฟรมที่ได้เตรียมไว้นะครับ เราสามารถคลิกนะครับในส่วนของเส้นที่ปรากฏขึ้นมานะครับ แล้วก็ปรับขนาดได้ตามที่เราต้องการนะครับ ทั้งในส่วนของด้านบนและก็ด้านล่างนะครับ คลิกเลือกในส่วนของเฟรมก่อนแล้วก็เลื่อนนะครับ เลือกปรับได้ และถ้าต้องการที่จะแบ่งเฟรมเพิ่มในส่วนของแนวนอนหรือว่าแนวตั้งจากเฟรมเดิมที่เราได้สร้างไว้แล้วนะครับ ก็จะใช้คำสั่งในส่วนของ modify นะครับ แล้วก็เลือกที่ frame set แล้วก็จะมีรูปแบบที่เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ อย่างเช่นในที่นี้ผมเลือกที่ด้านบนนะครับ เฟรมด้านบนตรงนี้ แล้วก็เลือกที่ modify นะครับ แล้วก็ลงมาที่ในส่วนของ frame set นะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบนะครับ ในที่นี้เราต้องเลือกเฟรมก่อนนะครับ modify frame set นะครับสำหรับ split frame left นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มเฟรมโดยเฟรมหลักจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มเฟรมโดยเฟรมหลักอยู่ขวามือ แล้วก็ frame up นั้นจะเป็นการเพิ่มเฟรมหลักที่อยู่ด้านบน ถ้า down นั้นก็จะเป็นส่วนของการเพิ่มเฟรมหลักที่อยู่ด้านล่างนะครับ ในที่นี้ผมลองเลือก up นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะมีการเพิ่มเฟรมออกไปแล้วนะครับ บางทีก็จะเป็นลักษณะของการแบ่งเฟรมนะครับ ลองดูอีกสักอันหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกเลือกที่ modify ที่ frame set แล้วลองแบ่งอันล่างดูบ้างนะครับ ก็จะเหมือนกัน ถ้าเป็นในส่วนของแนวตั้งดูบ้างนะครับ คลิกนะครับมาที่ modify frame set split frame left นะครับ ก็จะให้เฟรมหลักนั้นอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็แบ่งด้านขวาออกมา นี่ก็คือวิธีการใช้งานในส่วนของการแบ่งเฟรมนะครับ วิธีการที่เราจะลบเฟรมนั้นค่อนข้างง่ายนะครับ ก็เพียงแค่คลิกที่เฟรมที่เราไม่ต้องการนะครับ แล้วก็ลากเข้าไปให้อยู่ชิดจอนะครับ ไม่ต้องเซฟนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเหลือ 2 เฟรมเหมือนเดิมแล้ว ด้านบนก็เหมือนกันนะครับ คลิกแล้วก็เลื่อนให้ขึ้นไปบนสุดเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยและไม่ต้องเซฟนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับนะครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วในส่วนของการสร้างเฟรม การปรับรายละเอียด แล้วก็รวมถึงเรื่องของการลบด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อทำได้แล้วเดี๋ยวในหัวข้อต่อไปเราก็จะไปดูถึงเรื่องของรายละเอียดของกรอบเฟรมที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ว่าสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ